สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ชัดไหมชัดเจนไหมจ๊ะนะคะ ชัดไม่ชัดก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะพี่ก็อธิษฐานจิตขอให้เจอกัลยาณมิตรนะคะ ที่มาร่วม เป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะคะ ในการเรื่องของจิตดีนะคะ การกระทำย่อมย่อมนำพาสิ่งที่ดีความเจริญมาให้เรา นี่มันเรื่องจริงค่ะ แต่ก่อนเราก็ไม่รู้นะ พี่ได้เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่วันเคยเคยขายของออนไลน์เคยมีแบบขุ่นมัวเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งได้มาไหว้ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศอืม แล้วทำให้ยอดขายเราพุ่งพุ่งพุ่ง แล้วอยู่ดีได้มาเจอคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน ได้อธิษฐาน อธิษฐานอะไรก็ได้ทุกสิ่งเลย กระทั่งแม้ว่าบางทีอ่ะ เราอาจจะมีโมเมนต์ที่แบบ เคยนะ ที่หลุดอาจจะโกรธบ้างหรืออะไรเงี้ย แต่ดึงสติทัน แล้วกลับมาโปรแกรมจิตตัวเองใหม่ แล้วก็อธิษฐานใหม่ แล้วก็ได้สิ่งดีๆเข้ามาตลอด ด้วยจิตอธิษฐานที่เราเคยนะคะ มัน มัน มันไม่ทำไม่ได้ทุกคน เคยมีแบบว่านะคะ มีเหมือนว่าเฮ้ยจะไม่ทำ แต่ด้วย ด้วยสัจจวาจาที่ว่า แม้กระทั่งเนี่ยค่ะ พี่สวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิ เรามีความตกใจนะคะ เราก็เลยคิดว่า เราไม่รู้หรอกเงินนั้นน่ะ เงินที่จะได้ที่ แม่ได้น้าได้อะไรแบบเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจากคาถานี้แน่เลยอ่ะ ถ้า ถ้าไม่งั้นจะได้ได้ยังไงอ่ะนะ คนอื่นเขาก็ได้กันนั่นแหละ แต่ว่าเราในความรู้สึกว่าเฮ้ย คำอธิษฐานที่เราอธิษฐานว่าเราขอให้แบบ เข้าใจไหม พี่นิดไม่ได้มีเงินเลี้ยงดูแม่นะคะ พี่ไม่ได้มีรายได้นะคะ แต่ พี่นิดใช้ความรู้สึกว่าตอนนี้พี่มีเยอะนะคะ คือหัวใจพี่มีล้านค่ะ ในใจพี่คือจิตใต้สำนึกของพี่เนี่ย คือมีเป็นล้านนะคะ พี่โปรแกรมจิตตัวเองค่ะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ย คือแบบ คือมันมี มีคำสวดที่ว่าขออะไรอย่างต่างๆอะไรเงี้ย สัจจะนะ ลูกขอให้เงิน ไม่รู้ว่าเงินจะมาจากไหนอะ ให้เงินส่วนเนี้ยไปเลี้ยงดู ตั้งแต่รู้จักคลิปมหากาพย์มานะคะ เรารู้สึกว่า แม่เราก็มีอยู่มีกินดีตลอด คือน้องก็ส่งเงินให้แม่ดีตลอด แล้วก็ได้เงินมาจาก ทางเนี่ยจักรวาลตลอด แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วแหละ นะ เราก็เลยแบบว่า เลยก็เลยเชื่อ เราก็เลยคิด มั่นว่าจะไปดี ไปทำ ทำดีต่อไป ไปต่อด้านดี เนาะทุกคน พอเวลาทำแล้วมันก็สบายใจดีนะ ต่างต่างกับที่คิดว่าไม่ทำ วันนี้ค่ะ แต่ก่อนเราเคยโพสต์ขายของเยอะมาก แล้วขายดีขายปังมาก ไม่เคยคิดที่จะทำดีเพื่อสังคมหรืออะไรเลยค่ะ จนมาเจอนะคะ คนสำเร็จนี่แหละ เจอครูสิตานะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอ่ะนะคะ เพราะมันมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะมาเจออะไรแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้ว แล้วมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจุนให้เรามาเจอครู แต่ทำไมเราไม่ไปต่อ เราจะอยู่ทำไม เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็ทำต่อไปค่ะทุกคนคะ คือช่วยเหลือผู้คน วันนี้เราจะตั้งเป้ารวยเพื่ออะไรนะคะ สมมติว่าวันนี้รวยเพื่อได้เงินเฉยๆ เงินอาจจะหมดไป แต่ลองคิดดู ถ้าวันนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะทำธุรกิจให้รวยเพื่อช่วยคน เพื่อเอาเงินส่วนนั้นไปบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อไปเลี้ยงดูแม่บิดามารดา หรือเลี้ยงดูครอบครัว หรือส่วนหนึ่งรวยเพื่ออะไร เพื่อช่วยคน แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอธิษฐาน เหมือนไม่ได้เคยอธิษฐานขอองค์พ่อพระพิฆเนศใช่ไหมว่า ลูกขอขายแอปเปิลดีท็อกให้ได้เท่าที่นี้ แล้วลูกจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปแบ่งปันทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็ ก็อธิษฐานแค่นั้นนะคะ ก็ทำตลอด แบ่งเงินไปทำบุญตลอด อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่คำอธิษฐานคนเราไม่เหมือนกัน พี่เคยอธิษฐานนะ สมมติว่าเวลาอธิษฐานอะไรแล้วได้ตลอดอ่ะ เราจะออกมาช่วยเหลือผู้คน พี่นิดขอบคุณบอกรักอะไรได้ทุกสิ่ง เคย เคยมีนะ มันหลุดโฟไหม มี แต่ว่า ก็ ก็ปรับ ปรับจิตปรับใจได้ตลอด แล้วก็เลยเข้าใจแล้วทุกวันเนี้ย เออ เวลาเกิด เกิดปัญหาอะไรขึ้น เราก็ตีบวก แล้วก็โปรแกรมจิตตัวเองใหม่ เท่านั้นเอง แค่นั้นเราก็ไปต่อได้แล้ว เออ แล้วพี่ก็เข้าใจแล้วค่ะ นะคะ วันนี้ในการที่เราจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ย หรืออารมณ์ของเราที่ส่งไปในหนึ่งวันของเราเนี่ย เราส่ง ส่งไปแบบไหนก็จะได้แบบนั้น เหมือนวันนี้ตื่นเช้ามาอธิษฐานจิตว่า หรือคุณจุดธูปสิบหกดอก คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอะไรนะ ขอให้เรา อ่ะ ขายสินค้าได้เท่านั้นเท่านี้ ถ้า ถ้าลูกรวยนะ ลูกจะออกมาช่วยเหลือผู้คน แล้วคุณก็ไปต่อ คุณก็อย่าหยุดทำ ทำจนกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงกับชีวิตเราอ่ะ ในสิ่งที่เรากำลังตั้งใจทำ จิตตั้งต้นของเราต้อง ต้องบอกบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจักรวาลว่า เราขอรวย เพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ได้รวยเพื่อตัวเราคนเดียว แล้ว จักรวาลจะตอบรับ แล้วเขาจะพร้อม เข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าวันนี้คุณขายอะไรก็ช่าง แต่ คุณขายด้วย ใจว่าเฮ้ยที่เราอยากมีชีวิตที่ดีเนี่ยเราอยากขายสินค้าดีๆเนี่ย เราอยากจะชวนให้คุณอะมาทำกับเราเนี่ยเพราะอะไร เพราะถ้าคุณมาทำกับเราแล้วจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีนะมีรายได้ดีๆมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ นะความรวยของเราคนเราไม่เหมือนกันค่ะทุกคนแต่ก่อนไม่ได้ไม่รู้ คนนี้คุณอยากรวยอยากมีเงินแค่มี อ่ะบางคนส่วนมากว่าจะมีเงินเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เราเข้าใจว่าความรวยไม่ใช่แค่เงิน แต่ความรวยของคนรวยส่วนมากที่พี่ไปติดตามคนระดับโลก ในช่อง YouTube อะไรแบบเนี้ย คนรวยส่วนมากจะหวังรวยเพื่อ ช่วยคนอื่น ช่วยสังคม ให้ น่าอยู่ให้ชีวิตดีอะไรประมาณนี้ค่ะ จิตเมื่อเรายิ่งช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ การที่เราขายสินค้าอะไรก็ช่างให้เรารู้สึกว่าเรากำลังช่วยเหลือเขานะ เรากำลังไปแก้ไข ปัญหา ผิวหน้าให้เขานะ เรากำลังไปช่วยให้เขามีรายได้ดีๆนะ นั่นแหละคือการช่วย นะคะ เคยไหมที่ตั้งเป้าว่าวันนี้จะลุกขึ้นมาขายของเพื่อ เพื่อให้ได้เงินของคนคนนั้นน่ะ แล้วในที่สุด มันอาจจะได้มาครั้งคราวแล้วก็หายไป แต่มันได้ยั่งยืนน่ะ เคยเป็นมาก่อนค่ะ ถ้างั้นพี่นิดไม่ออกมาเรียนรู้แล้วก็แบ่งปันทุกคนหรอกค่ะนะคะ ลองทำด้วยหัวใจค่ะทำไมเวลาหยิบจับอะไรมาขายทำไมเราถึงขายดีขายปัง ลองสังเกตดูค่ะว่าเออ นะ เราอยากมี เพื่อ ใครนะคะ อยากรวยเพื่อช่วยคน เราต้องตั้งจิตให้ดีค่ะ ในสิ่งที่พี่ไปเรียนรู้มาวันนี้นะ อ่ะก็ลอง เอาไปปรับใช้ดูที่สำคัญให้ไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์นะคะยี่สิบเอ็ดวันในช่อง YouTube นะ อ่ะลองไปเรียนรู้ดู นะทุกคนเรียนรู้แล้วจะได้อะไรหลายอย่างเลยค่ะนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะนะไปละจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะนะคะ ก็ลองดูถ้าสมมติว่าวันนี้ ง่ายๆนะทุกคนขอพูดอีกนิดนึง ถ้าเราคิดลบ แล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเราก็ไม่คิดค่ะนะ หรือว่าวันนี้เราอยู่ใกล้คนคิดลบ หรือคนที่ไม่ค่อยให้พลังงานด้านดีเราเลยอะ เรายังจะอยากอยู่ใกล้เขาอยู่ไหม ก็ไม่อยากใช่ไหมอืม เชื่อไหมคนสำเร็จอ่ะ พี่ไปอ่านคำคมคนสำเร็จจนเข้าใจว่า คนเราคนสำเร็จจริงๆอ่ะที่เขารวยแล้วอ่ะเขาจะไม่ เขาช่วยเหลือคนก็จริงแต่เขาจะไม่เสียเวลา สมมติว่าเนี้ยเราเป็นเพิ่งเริ่มทำออนไลน์ใช่ไหม แล้วเราไปเรียนรู้กับคนสำเร็จอ่ะถ้าเราไม่ไปต่อก็ไม่สนใจเรานะ เพราะว่าเขามีหน้าที่ที่ต้องช่วยเหลือคนอีกเยอะแยะมากมายที่จะมานั่งเสียเวลากับเราคนเดียวที่เหลือตัวเราเนี่ยต้องเป็นคนที่ลุกขึ้นเองทำเอง โดยไม่มีข้อแม้ข้อแต่ใดๆแล้วก็เริ่มใหม่เลยค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย คิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ทำอาชีพที่สุจริต ทำให้ถูกใจเราไม่ใช่ทำตามใจสังคม อ่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย